8 มกราคม วันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า กศน.อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง สรุปผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอย่านตาขาว ประจำเดือนมกราคม 2566 4 มกราคม 2566 กศน.อำเภอย่านตาขาว นำโดยนางสาวมลิตา ลียัน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว จัดโครงการศึกษาศูนย์เรียนรู้วิถีชุมชน เศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์เรียนรู้วิถีชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านเขาหลง หมู่ 12 ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันพฤหัสบดีที่ 5 มกราคม 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยบุคลากร นำนักศึกษาเข้าร่วมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นายจักรพลบัวมาศ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอย่านตาขาว เข้าร่วมโครงการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการศึกษาด้วยแพลตฟอร์ม การเรียนรู้ดิจิทัล Digital Learning Platform ระหว่างวันที่ 5-6 มกราคม 2566 ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ 11 มกราคม 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยบุคลากร เข้าขอพรสวัสดีปีใหม่ 2566 นายสมนึก ถึงหอม นายอำเภอย่านตาขาว และเครือข่าย ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางสาวจารุณี เสนฤทธิ์ ครูกศน.ตำบลนาชุมเห็ด จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 มกราคม 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางรัตนาสิงห์อินทร์ ครูกศน.ตำบลโพรงจระเข้ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบ1อำเภอ1อาชีพ หลักสูตร ผ้าพิมพ์ใบไม้ อีโคพรินท์ ในวันที่ 21 ธันวาคม ถึง 10 มกราคม 2566 พฤหัสบดีที่ 12 มกราคม 2566 บุคลากรกศน.อำเภอย่านตาขาว และนักศึกษา เข้าร่วมโครงการแข่งขันกรีฑากศน.เกม ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับภาคใต้ โดยมีนายนิรุตติ สุทธินนท์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธาน วันศุกร์ที่ 13 มกราคม 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว บรรณรักษ์ เข้าร่วมประชุมแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมและสนับสนุนห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ปีงบประมาณ 2566 ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ วันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 กศน.อำเภอย่านตาขาว นำโดยผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง และในพื้นที่ตำบลเกาะเปีย นาชมเห็ด และโพรงจระเข้ 16 มกรา วันครู ครูดีศิษย์ดีมีอนาคต แสดงความยินดีกับนางสาวสิริกันดาทองเหมือน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในวันครู ครั้งที่ 67 ประจำปีพุทธศักราช 2566 16-18 มกราคม 2566 โครงการอบรมอาสายุวกาชาดร่วมกับสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาดสภากาชาดไทย เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ณ ตรังอนามันรีสอร์ท 16-18 มกราคม 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางสาวกมลวรรณหลานวงศ์เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาครูผู้สอนคนพิการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสำหรับคนพิการ ณ โรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่า วันพุธที่ 18 มกราคม 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยนางอรทัยคงศิลป์ นายจักรพลบัวมาศ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มสมรรถนะให้สอดคล้องตามเกณฑ์การพัฒนางาน ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางรัตนาสิงห์อินทร์ ครูกศน.ตำบลโพรงจระเข้ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มศักยภาพในการสร้างเครื่องมือวัดผลสัมฤทธิ์หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 19-20 มกราคม ณ สถาบันกศน.ภาคใต้ 25 มกราคม 2566 กศน.อำเภอย่านตาขาว นำโดยนางสาวมาริตาหลีหยัน จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาครั้งที่ 1/2566 24-25 มกราคม 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นายจักรพลบัวมาศ ครูผู้ช่วย เข้าอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ PLC Personal Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพรุ่นที่ 2 ณ โรงแรมหาดทรายแก้วรีสอร์ท 26 มกราคม 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมเสวนาโครงการประชุมสัญจร ขับเคลื่อนงานกศน.ตรัง นำเสนอผลการดำเนินงาน เพื่อเผยแพร่ผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง จันทร์ที่ 30 มกราคม 2566 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว และบุคลากร ร่วมต้อนรับคณะกรรมการเครือข่ายข้าราชการบำนาญ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอย่านตาขาว มอบหมายให้นางสาวกมลวรรณ หลานวงศ์ ครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมวันคนพิการสากลจังหวัดตรัง ในวันที่ 31 มกราคม โดยมีนายขจรศักดิ์ เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธี ณ อาคารศูนย์เฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ติดตามได้ที่ Facebook กศน.อำเภอย่านตาขาว ขอบคุณค่ะ